Vitamin และแร่ธาตุคืออะไร และทำไมจึงสำคัญ เมื่อพูดถึง Vitamin สิ่งแรกที่เรานึกถึงส่วนใหญ่คือเม็ดยา ทั้งในรูปแบบเม็ด แคปซูล หรือผงละลายน้ำ จึงทำให้บางคนเกิดความสับสน ระหว่างยาที่ใช้รักษาโรคกับ Vitamin ในความเป็นจริงแล้ว Vitamin ไม่ใช่ยารักษาโรค อธิบายง่ายๆว่า Vitamin เป็นสารอาหารประเภทหนึ่งที่ร่างกายต้องการในปริมาณเล็กน้อย และมีความสำคัญต่อร่างกาย มีสารต้านอนุมูลอิสระ Vitamin เป็นหนึ่งในสารอาหาร 5 หมู่ ซึ่งเป็นสารอินทรีย์ชนิดหนึ่งที่อยู่ในสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพืชและสัตว์ต่างๆ โดยร่างกายของคนเราจะใช้ Vitamin เพื่อช่วยทำให้มีปฏิกิริยาในร่างกายเกิดขึ้น ส่งผลให้การทำงานของระบบต่างๆในร่างกายเป็นไปตามปกติ Vitamin ไม่สามารถให้พลังงานโดยตรงกับร่างกาย แต่ร่างกายจำเป็นต้องได้รับ Vitamin เพื่อไปทำหน้าที่เปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงาน ส่วนมาก Vitamin ชนิดต่างๆ ร่างกายคนเราไม่สามารถสร้างขึ้นได้เอง แต่จะต้องรับจากภายนอก ซึ่งได้จากการรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ Vitamin แบ่งเป็น 2 กลุ่มคือ Vitamin ที่ละลายในไขมันและละลายในน้ำ โดย Vitamin ที่ละลายในไขมันได้แก่ Vitamin A B E และ K การละลายในไขมันหรือน้ำมันเท่านั้น เพื่อดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย ไม่สามารถขับออกมาทางปัสสาวะได้ หากได้รับมากเกินไปจะเก็บสะสมไว้ในร่างกาย อีกกลุ่มคือ Vitamin ที่ละลายในน้ำ ได้แก่ Vitamin B1 B2 B3 B5 B6 B7 B9 B12 และ Vitamin C จะอยู่ในร่างกาย 2-4 ชั่วโมง ส่วนที่เหลือจากการใช้งานจะถูกขับออกทางไตมากับปัสสาวะ โอกาสที่จะสะสมในร่างกายจึงมีน้อย ไม่ค่อยก่อผลข้างเคียง หรือหากจะให้จำได้ง่ายๆก็คือ กลุ่ม Vitamin B และ C นะคะ ที่สามารถละลายในน้ำได้ ว่าด้วยเรื่องของแร่ธาตุ แม้ว่าร่างกายต้องการแร่ธาตุที่รู้จักกันประมาณ 18 ชนิด ในการรักษาสภาพและควบคุมการทำงาน แต่ปริมาณสารอาหารที่แนะนำให้บริโภค ได้กำหนดไว้เพียง 7 ตัวคือ แคลเซียม ไอโอดีน แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส ซีลีเนียม เหล็ก และสังกะสี ไม่ว่า Vitamin จะมีความสำคัญเพียงใด แต่ Vitamin จะไม่สามารถทำงานและไม่สามารถถูกดูดซึมได้ หากปราศจากแร่ธาตุ ถึงแม้ว่าร่างกายจะสังเคราะห์ Vitamin บางตัวได้เอง แต่กลับไม่สามารถผลิตแร่ธาตุได้เลยสักตัว ยกตัวอย่างแร่ธาตุที่ช่วยเสริมการทำงานให้ Vitamin ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น Vitamin A ทำงานร่วมกับแร่ธาตุอย่างแคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส ซีลีเนียม และสังกะสีได้ดีที่สุด Vitamin B ต่างๆ ทำงานร่วมกับแร่ธาตุกลุ่มดังกล่าว รวมถึงโคบอลต์ ทองแดง เหล็ก แมงกานีส โพแทสเซียม และโซเดียมด้วย วิตามินซีทำงานร่วมกับแร่ธาตุแคลเซียม โคบอลต์ ทองแดง เหล็ก และโซเดียม สำหรับวิตามินดีได้แก่ แคลเซียม ทองแดง แมกนีเซียม ซีลีเนียม และโซเดียม และสำหรับวิตามินอ e ทำงานได้ดีหากได้ร่วมกับแร่ธาตุ แคลเซียม เหล็ก แมงกานีส ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ซีลีเนียม โซเดียม และสังกะสีเป็นต้นนะคะ จากการที่แร่ธาตุช่วยส่งเสริมให้วิตามินมีประสิทธิภาพมากขึ้นนี้ จะสังเกตได้ว่าในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจะมีส่วนประกอบของวิตามินและแร่ธาตุร่วมด้วยเสมอ มาดูถึงปัจจัยที่ส่งผลทำให้ร่างกายของเราขาดวิตามินกันบ้างนะคะ อาหารที่บริโภค โดยอาหารที่บริโภคเข้าไปในแต่ละมื้อแต่ละวัน อาจมีสารอาหารจำพวกวิตามินน้อยเกินไป โดยเฉพาะอาหารที่ไหม้ เกรียม ซึ่งจะทำให้วิตามินในอาหารน้อยลง และไม่มีสารต้านอนุมูลอิสระ รวมทั้งอาหารที่ผ่านความร้อนเป็นเวลานานๆ รวมไปถึงอาหารที่ผ่านกระบวนการทำให้สุกนานจนเกินไป ก็จะทำให้วิตามินน้อยลงด้วยเช่นกัน ร่างกายต้องการวิตามินมากขึ้น เช่น ผู้หญิงตั้งครรภ์ คุณแม่ที่ให้นมบุตร รวมถึงผู้ที่ต้องใช้พลังงานมาก อาทิ นักกีฬาผู้ที่ออกกำลังกายมากกว่าปกติ ในส่วนของคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ร่างกายขาดวิตามินได้ เช่น คนที่ท้องเสียจะสามารถดูดซึมวิตามินได้น้อยลง หรือผู้ที่มีอาการลำไส้อักเสบ เป็นโรคตับ คนกลุ่มนี้จะสร้างวิตามินได้ไม่ดี และปราศจากสารต้านอนุมูลอิสระ คนที่รับประทานอาหารบางอย่างที่ไปรบกวนการดูดซึม หรือทำลายวิตามินมากขึ้น เช่น วิตามิน B1 จะมีอาหารบางกลุ่มที่ทำลายวิตามินกลุ่มนี้ เช่น ปลาน้ำจืดสด ปลาร้า หอยบางชนิด รวมถึงกลุ่มชา กาแฟ แอลกอฮอล์ ซึ่งจะทำให้วิตามิน B1 ถูกขับออกจากร่างกายมากขึ้น การดื่มสุราและการทานยาบางชนิดที่ทำให้ระดับวิตามินในเลือดบางตัวต่ำลง ความเครียด บางคนการย่อยและการดูดซึมไม่ดี ความเครียดทำให้เราใช้สารอาหารมากขึ้น อายุที่มากขึ้นทำให้ร่างกายย่อยและดูดซึมวิตามินได้น้อยลง นอกจากนี้ปัจจัยทางพันธุกรรมก็มีผลต่อการใช้และขับถ่ายวิตามินแร่ธาตุต่างๆของร่างกาย ปัจจัยมากมายเหล่านี้ทำให้มนุษย์แต่ละคนต้องการวิตามินแร่ธาตุในปริมาณไม่เท่ากัน แล้วใครบ้างควรทานวิตามินและอาหารเสริมมาดูกันค่ะ 1. ผู้ที่ทานอาหารไม่ครบ 5 หมู่ เช่น ไม่ทานผักผลไม้ หรือทานน้อย มักจะขาดวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย และสารต้านอนุมูลอิสระ 2. ผู้ที่ทำงานหนัก หรือมีชีวิตเร่งรีบ อาจทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการต่ำ หรือไม่ครบ ตามที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน หรืออดอาหารเป็นบางมื้อ ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียได้ 3. ผู้ที่ทานมังสวิรัติมักขาดโปรตีน ธาตุเหล็ก สังกะสี แคลเซียม วิตามินดี วิตามิน B12 วิตามิน A และไอโอดีน ซึ่งพบในเนื้อสัตว์ 4. ผู้ที่พยายามตั้งครรภ์ กำลังตั้งครรภ์ หรือให้นมบุตร ต้องการสารอาหารที่มากกว่าปกติ แต่ละวันอาจรับประทานอาหารที่ไม่เพียงพอ 5. ผู้ที่ควบคุมอาหารเพื่อลดน้ำหนัก มักได้สารอาหารไม่เพียงพอ อาจมีอาการอ่อนเพลีย 6. ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน ควรเสริมวิตามินดีและแคลเซียม เพื่อป้องกันโรคกระดูกพรุน 7. ผู้สูงอายุมักทานได้น้อย ทำให้ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ 8. ผู้ที่สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ ทำให้ร่างกายขาดวิตามินบางอย่าง 9. ผู้ที่แพ้อาหารบางชนิด เช่น นม อาจจะต้องทานแคลเซียมเสริม 10. ผู้มีภาวะอื่นๆ เช่น ขาดสารอาหาร มีความเครียดและวิตกกังวล นอนไม่หลับ เป็นนักกีฬาที่ต้องการเพิ่มความสามารถ เพิ่งฟื้นตัวจากการผ่าตัดเป็นต้น อาจต้องได้รับสารอาหารบางชนิดเป็นพิเศษ แล้วเราจำเป็นที่จะต้องทานวิตามินเสริมหรือไม่ จริงๆ แล้วจำเป็นนะคะ เพราะถ้าร่างกายขาดวิตามินมาก จะทำให้ร่างกายทำงานได้ไม่ปกติ ซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดอาการผิดปกติที่ไม่รุนแรง เช่น อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร หงุดหงิด นอนหลับไม่สนิท ปวดกล้ามเนื้อง่าย เป็นตะคริวที่น่องในเวลากลางคืน ผมร่วง โลหิตจาง ภูมิคุ้มกันต่ำลง แต่คนส่วนใหญ่มักจะไม่ได้สังเกตว่าตัวเองขาดวิตามิน และไม่รู้ว่าตนเองขาดวิตามินชนิดใด หากทานวิตามินมากเกินไปจะมีผลเสียหรือไม่ หลายคนซื้อวิตามินเสริมมาทานเองหลายชนิด โดยไม่ทราบว่าร่างกายต้องการวิตามินชนิดใด และต้องทานในปริมาณเท่าไหร่จึงจะเพียงพอ การทานอาหารเสริมหลายอย่าง อาจจะได้รับวิตามินและแร่ธาตุซ้ำกัน จนได้รับเกินขนาดเช่น ได้รับธาตุเหล็กมากเกินไป จะเพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจ ได้รับวิตามิน A มากเกินไปก็เป็นพิษต่อตับ การได้รับแร่ธาตุบางอย่างมากเกินไป ก็จะรบกวนการดูดซึมของแร่ธาตุอีกชนิดหนึ่ง ทำให้ตัวหนึ่งขาด ตัวหนึ่งเกิน การทานสารสกัดจากพืชบางชนิดในปริมาณมาก เป็นเวลานาน อาจเกิดปัญหากับตับและไต เราก็ได้ทราบถึงความจำเป็นของวิตามิน และแร่ธาตุที่ร่างกายของเราต้องการกันไปแล้ว และเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ และหมั่นออกกำลังกายด้วยนะคะ